Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ผม Mr.morgan มาอีกแล้วครับ วันนี้มาอยู่ในสวนอินทผลัม อินทผลัมนี่เดี๋ยวจะพาไปชมสวนนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมาคุยกับเจ้าของสวนก่อน สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับมิสเตอร์มอร์แกนครับ
วันนี้ ไม่ได้เจออาจารย์มานานหลายปีเหมือนกัน
โอ้หลายปีเลย
นะครับ ตั้งแต่ต้นอินทผลัมต้นเล็ก ๆ ตอนนี้ต้องปีนแล้ว
<laughs> เท่านี้ละ
<laughs> นะ
6-7 เมตรละ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมสวนแต่ตอนนี้
ครับ
มาดูไอ้นี่ก่อน
ตัวนี้
นี่คืออะไรครับอาจารย์
อันนี้เขาเรียกว่า Electronic Wind Instrument มันมาจาก สมัยนู้นเลยเขาคิดค้นเรื่องของเครื่องเป่าไฟฟ้า พูดง่ายๆก็คือเครื่องเป่าไฟฟ้า
อันนี้คือเครื่องเป่า
เครื่องเป่า
ผมเห็นอาจารย์เป่ามาเนี่ย มันเป็นแซกโซโฟนหรืออะไรฮะ หรือไม่ใช่
มันจะเป็นเครื่องเป่าที่ผลิตเสียงออกมาคล้ายๆเป็น synthesizer
อ๋อ แต่ใช้วิธีเป่า
ใช้วิธีเป่าครับ มันก็จะมีหลายเสียง
ปรับเป็นเสียงอะไรก็ได้
เป็นเสียงอะไรก็ได้
อ๋อ เป็นฟลุตเป็นอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ สมัยแรกๆเนี่ยเขาทำออกมาก็คือเขาเป็นการสังเคราะห์เสียง สังเคราะห์เสียงคล้ายๆพวก synthesizer เลยเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากการเล่น
ครับ เล่น
เป็นเป่า โดยที่ไอตัวเป่าเนี่ยมันจะมีเรียกว่า breath sensor
ครับ
คือตัวที่รับรู้ว่าเราเป่าแรงเป่าเบา
อ๋อ รับจากลมที่เราเป่า
เป่า จากลมที่เราเป่า ตรงนี้มี2เซนเซอร์มีเซนเซอร์2ตัว ตัวแรกคือ ลมแรงลมเบา เป่าแรงเป่าค่อย
ครับ ครับ
กับอีกตัวหนึ่งคือเขาเรียกว่า bite sensor คือกัด
โอ้มีขนาดนี้เลยเหรอ
Bite sensor คือเรากัดลงไปตรงนี้มันเป็นซิลิโคน
ครับ ถ้ากัดไปมัน
ถ้ากัดไปมันจะเสียงสั่นเป็น vibrato เหมือนแซกอะเวลาเราเป่าแซก
โอ้โห แซกโซโฟน
โซโฟนอะเวลาที่เขาเป่าอะเขาทำให้มันเกิดเสียงสั่นก็เกิดจากการที่เอาฟันไปขบกับไอตัวลิ้น
อ๋อ อันนี้ผมไม่รู้นะคุณผู้ชม เพราะว่าผมไม่เคย
<laughs> อันนี้เป็นสายกีตาร์
สายกีตาร์นะ แต่ทีนี้อาจารย์
<laughs> ครับ
แล้วผมเห็นอาจารย์เป่าขลุ่ยอยู่เนี่ย แล้วอยู่มานี่ได้ไงฮะ
ขลุ่ยมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง
ขลุ่ยไทย
ขลุ่ยไทยขลุ่ยไทย
ตอนหลังๆผมเห็นอาจารย์เป่าได้ทุกคีย์แล้วนี่ใช่ไหมอาจารย์
ขลุ่ย มันจะมีหลายคีย์ขลุ่ยไทยเขาจะมีอันนี้คีย์ C ขลุ่ยอันนี้คีย์ B flat อันนี้คีย์
อ่า
M ก็เวลาเราจะเป่าคีย์ไหนเราก็ต้องไปหยิบคีย์นั้นมาแต่อันนี้มันไม่ต้อง
อ่า
อันนี้มัน transpose เสียงคือมันปรับคีย์ได้เลย มันตั้งคีย์ได้เลย เราจะเอาคีย์ C
นี่ฮะ อ๋อ
จะเอาลบไป1ก็เป็นคีย์ B ลบไป2เป็นคีย์ B flat A sharp ก็คือ
ครับ
B flat เนาะ
ครับ
อันนี้คีย์ A อันนี้คีย์ G
อาจารย์ผมอยากให้อาจารย์ลองให้เสียงให้ฟังก่อนสักเสียงหนึ่งก่อน
อยู่ตรงนี้เลย เอาสักเสียงหนึ่งเอาสักเสียงหนึ่ง อันนี้โซปราโนแซกโซโฟน
แล้วมันเพิ่มเสียงได้ไหมอาจารย์แบบดังเบาอะไรเงี้ย
ต่อไป ได้
หรือว่าอยู่ที่ลมเราเป่า
อยู่ที่เราเป่าด้วยแล้วก็ตั้งความดังเบาตรงนี้ได้ครับตอนนี้ผมตั้งความดังเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึง อันนี้เป็น alto sax นะครับ
อาจารย์ครับมันคือปรับอยู่ด้านหลังใช่ไหมอาจารย์หันมา
ปรับอยู่ด้านหลังตรงนี้ เราปรับตรงนี้เป็น alto sax นะฮะความดังเท่าไหร่นะครับคีย์อะไร
อ๋อมันเป็นดิจิตอลอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ เราตั้งเราหมุนตรงนี้ปรับได้เลย เราจะเอาเสียงคลาริเนตเสียงโอโบเสียงอะไรตรงนี้ตั้งได้เลย เลือกเสียงได้เลย
ก็อ๋อ
เราจะเอาคีย์อะไรเราก็กด ตัว transpose ตัวนี้ปุ๊บ
ครับ
คีย์-5ตอนนี้เป็นคีย์ G อยู่ เราเปลี่ยนเป็นคีย์
อ๋อ
C ก็บวกเข้าไปเป็น0 0ก็คือคีย์ C
ครับ
ถ้า D ก็เพิ่มไป2ก็เป็นคีย์ D อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ปรับเปลี่ยนคีย์ได้เลย
คือ อย่างละ ครึ่งเสียงหนึ่งเสียงเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ reverb reverb จะเอากี่เปอร์เซ็นต์30
มี reverb ด้วย
มี reverb ด้วย37แล้วก็คอรัสเท่าไหร่คอรัสไปสัก 5อะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็มี equalizer ด้วย
คือพูดง่ายๆมีเอฟเฟกต์อยู่ข้างใน
มีเอฟเฟกต์อยู่ข้างใน
มี EQ ไว้ด้วย
มี EQ ให้ด้วยEQ ลงมาหน่อย
เราปรับได้อีก
ปรับได้อีกEQ สัก3อะไรเงี้ยครับ
ครับ
เสียงความหนาความบางอะไรต่างๆ มันจะปรับให้
และนั่นมันลูกกลิ้งอะไรอาจารย์
อันนี้คือ octave roller คือเปลี่ยน octave ถ้าเกิดว่าเราจิ้มอยู่ตรงนี้ นิ้วเราอยู่ตรงนี้ เราก็จะเป็นoctave กลางถ้าเลื่อนขึ้นมาเป็นสูงสูงขึ้นนะเลื่อนลงมาเป็นต่ำแล้วต่ำลง
ครับ ตอนเราเป่าเลยฮะ
ตอนเราเป่า สมมุติว่าผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
ผมอยู่ตรงนี้
อ๋อโอ้โห
แค่เลื่อนตรงนี้ octave ก็จะเปลี่ยนไปละ
ถ้าของจริงคือต้องใช้ลมที่แรงขึ้นหรือยังไงฮะ
เขาก็จะมีคีย์ในการกดอย่างแซกโซโฟนก็จะมีคีย์ในการแต่ว่ามันก็ได้แค่
อ๋ออืมอืม
octave ตัว octave เดียว แต่นี่มันได้7 octave
โอ้โห
7 octave <laughs> ขึ้น3ลง3ตรงกลาง1เป็น 7นี่ก็คือ
โอ้โห
octave
เนี่ยฮะ
ใช่ครับ
ไอ้นี่มี blank มีให้เรา save ได้ด้วยใช่ไหมอาจารย์
save ได้ด้วย เราจะเอาเสียงตั้งล่วงหน้าไว้เลย4เสียง4 blank นะครับ ตั้งไว้เลย จะเอาเสียงอะไรเราตั้งไว้เลย4เสียง แล้วเวลาเราเป่าไป เราจะเปลี่ยนเสียงเราก็กดคีย์ตรงนี้
อืม
จะไปที่เสียง2เสียง3เสียง4แล้วกดไป หรือถอยหลังกลับมาเสียง2เสียง1ก็กดจากเลือกจากตรงนี้
อ๋อ โอ้โห ไอปุ่มที่เป็นแป้นมันเนี่ย
แค่เอามือไปแตะมันก็จะดังแล้วครับ
เออ
แค่แตะ
ไม่เกี่ยวกับกดแรงกดเบา
ไม่กดแรงกดเบาความแรงความเบาอยู่ที่ลมเป่าของเราตรงนี้ที่ปาก
อื ม
เป่า เป่าแรงก็เสียงก็จะดัง เป่าค่อย เสียงก็จะ เบาลง
ครับอันนี้เราเสียบแจ็คอะไรได้ไหมไปลำโพงนะอาจารย์
นี่ครับมันจะมีหูฟังตรงนี้ครับ ตรงนี้คือเสียบหูฟังได้เลย
อ๋อ
นะครับ ตรงนี้จะมี USB ต่อคอมต่อมือถือเป็น USB ได้เลย เสียงเข้าไปเป็น
อ๋อ
audio ก็ได้ หรือเข้าไปเป็น MIDI ก็ได้
ผมเป่าเข้าไปในคอมพิวเตอร์เป็น MIDI แล้วไปเปลี่ยนเสียงเป็นโมดูลอื่นได้
เป็น MIDI ก็ได้ ได้เลย มันคือ MIDI controller ฮะเสียบตรงนี้เข้าคอมปุ๊บ
อ๋อ
กลายเป็น MIDI controller เลยใช่
มันเป็นโน้ต MIDI แล้วเราก็ไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้
ไปเป็นเสียงอื่นได้เลย
แต่ว่าเราถนัดเป่าว่างั้น
ใช่
ปกติเราใช้คีย์บอร์ด
ใช่ ใช่แล้วก็อันนี้ก็ออก
อื ม
amp ได้เลย ต่อ amp ได้เลย
นี่แจ็ค mono
แจ็ค mono ต่อ amp ออก ออกเครื่องขยายเสียงได้เลย
ครับ
ตรงนี้นะครับ
ครับ
นี่มี speaker ในตัวเอาไปเล่นที่ไหนก็ได้
อ๋อ ที่เสียงดังคือมาจากตรงนี้
ใช่ครับ มันก็จะเป็นลำโพงเล็ก ๆ เพื่อให้เราซ้อม เพื่อให้เราจะได้ยินในการซ้อมไม่รบกวนชาวบ้าน แต่ถ้าอยากให้มันเงียบเลยไม่รบกวนใครเลยก็เสียบหูฟัง เสียบหูฟังแล้วก็จะได้ยินคนเดียว
อ๋อ
มันก็จะไม่หนวกหูเพื่อนบ้าน
ครับ
<laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันมีบลูทูธในตัว สมมุติว่าผมมี
มีบลูทูธด้วยเหรอ
บลูทูธด้วย ผมมี backing track ในมือถือ
อ่า
คาราโอเกะในมือถือผมก็เชื่อมบลูทูธจากมือถือผมเนี่ยเข้าตัวนี้
ครับ ครับ เข้าเครื่องนี้
ก็ตรงนี้ผมก็จะได้ยินเสียงคาราโอเกะเข้าไปแล้วก็ผมก็จะเสียบหูฟังตรงนี้ ผมก็จะได้ยินเสียง backing track พร้อมกับที่ผมเป่าเล่นไปด้วย
อ๋อครอบคลุม
เพราะฉะนั้นก็คือครอบคลุมหมดเลย
ปัญหาของอาจารย์คือเป่าขลุ่ยแล้วหนวกหูคนข้างบ้านไหม <laughs>
หนวกหูคนข้างบ้าน ยิ่งแซกโซโฟนนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยเสียงมันดัง
ครับ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะใช้ตัวนี้แหละ มันจะเงียบเลยไม่มีใครได้ยิน เราก็จะมีความสุขอยู่ในโลกของเรา
อืม โอ้ดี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 ผมชอบผมชอบ คุณผู้ชมเห็นไหมไอ้ดูหน้าตาชัดๆอันนี้ยี่ห้ออะไรนะอาจารย์
<laughs> ครับ อันนี้ยี่ห้อ Greten ครับ
เรสเทนนะ
Greten ยี่ห้อ Greten รุ่น AP 300 Pro นะครับ AP 300 Pro เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้นมาจาก AP 300 เฉยๆ ตัวนี้เสียงจะดีกว่ามากเลยนะครับ
อันนี้ต้องอยู่ในเกรดไหนอาจารย์เบื้องต้นระดับกลางระดับสูง
อันนี้ระดับกลางถึงสูง
กลางถึงสูง
ครับ ตัวนี้หมื่นกว่าเกือบ20,000 ราคา
ราคานะ อันนี้อาจารย์สั่งมาจากเมืองนอกไหม
สั่งมาจากเมืองนอก
เมืองไทยมีขายไหม
ยังไม่มีขาย
เอาเหรอ
ครับ
ผมนึกว่าไปซื้อที่ไหนก็ได้
อ๋อ ยังครับ ยังครับ แต่ว่าเมืองไทยเรามียี่ห้ออื่นที่เป็นคล้ายๆกัน คือเป็นลักษณะของเครื่องเป่าไฟฟ้าเหมือนกัน
ครับ
มันจะมีเกรดตั้งแต่ผู้เริ่มต้นสัก 2-3 พันบาท ก็จะเป็นตัวเล็กๆ สั้นๆ
ครับ
สักความยาวประมาณสักจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะฮะ ก็อันนั้นก็จะเป็นระดับที่ผู้เริ่มต้นเล่นได้ง่ายๆ
แล้วคีย์มันได้เหรอ
ก็ปรับเปลี่ยนคีย์ได้เพียงแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดของมัน มันอาจจะมีแค่ 8 เสียง 16 เสียง 32 เสียง
แล้ว วางนิ้ว
การวางนิ้วก็จะเป็นรูเฉยๆ เป็นรูเล็กๆ อะไรเงี้ยฮะ มันก็จะไม่ใช่ลักษณะคีย์ที่มันจับสะดวกแบบนี้
อันนี้มันเหมือนแบบแซกโซโฟนของจริงเลยนะ
ใช่ครับ อันนี้มันก็คือการวางนิ้วเนี่ยเหมือนแซกโซโฟนเลย แต่ว่าในตัวมันเองสามารถที่จะปรับการวางนิ้วได้ถึง 8 แบบ ก็คือแบบแซกโซโฟน
โอ้
แบบทรัมเป็ต แบบเครื่องต่างๆ ทรอมโบน หรืออะไรเงี้ยครับมันก็จะมี
อ๋อ มันวางปกติแล้วทรัมเป็ตมันก็มีอยู่3 อันใช่ไหม
ก็ต้องวางอีกแบบหนึ่ง <laughs> ใช่ครับ
ครับคุณผู้ชมนี่โอ้โห ความรู้ใหม่เยอะเลยนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะปรึกษาอาจารย์เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดให้นะเพราะว่าเรื่องนี้ผมเป็นความรู้ใหม่จริงๆผมไม่มีความรู้เลย
ครับ
เห็นอาจารย์เป่าอยู่นะฮะวันนี้ได้มาเจอของจริงเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเรามาฟังเสียงกันว่าเป็นอย่างไรครับ